เราเป็นเกษตรกรตัวเล็กก็จริงแต่ว่าถ้าเราไม่มีเล็บมีเขี้ยวนะครับเราจะไม่สามารถสู้คนอื่นได้เลยฟางสวยๆไม่ต้องปล่อยไว้ให้โดนน้ำค้างไม่ต้องรอให้โดนฝนนะครับ ฟางแห้งโทรหาสามขอการเกษตรได้เลยครับอัดให้ได้เลย
สวัสดีครับน้องต้องครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ยานนะครับต้องสามขอการเกษตรนะครับก็เจ้าของแปลงผักบุ้งแก้วนะครับที่ทำ อยู่ตอนนี้นะครับตอนนี้ก็อยู่ที่บ้านยางเตี้ยตำบลระแงงอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์ครับผม
วันนี้เกษตรเซราะกราวนะครับดีใจมากเลยครับที่จะได้มาร่วมแสดงความยินดีกับน้องต้องนะครับตอนนี้นะครับน้องต้องได้นำเข้านี่เลยครับข้างหลังเขาเรียกว่าอะไรครับผม
อ่านะครับตอนนี้ก็คือเป็นรถอัดฟางนะครับที่เป็น เอาไปต่อมาใหม่นะครับ คือเมื่อก่อนนะครับจะเล่าให้ฟังก่อนก็คือรถอัดฟางเนี่ยเราจะเป็น ตามรถไถเดินตามนะครับใช้รถไถเดินตามลาก
อืม
นะครับแต่ทีนี้ว่า พอเราใช้ไปแล้วนะครับเราเจอปัญหาเกี่ยวกับนาโหลมนาน้ำ
อืม
แล้วรถอัดฟางไม่สามารถที่จะเก็บฟางให้เกษตรกรที่เลี้ยงวัวเลี้ยงควายได้นะครับ
อืม
เราก็เลยหาวิธีที่มาแก้ตรงนี้นะครับก็เลยไปต่อล้อแท็กมาเมื่อไหร่ที่ นาโหลมนาน้ำนะครับ
อืม
แต่ฟางยังสวย
อืม
นะครับแต่รถ รถอัดฟางที่ใช้แบบลากนะครับ
อืม
ไม่สามารถที่จะลงไปเก็บฟางได้
อืม
ฟางก็จะเสียหายแต่ตัวนี้นะครับก็คือจะมาตอบโจทย์ตัวที่ว่าลุยน้ำ ลุยโคลน
อืม
ลุยตมได้สมมติว่าเจ้าของนานะครับเกี่ยวข้าววันนี้นะครับ
อืม
แล้ว ตากฟางไว้ สองถึงสาม วันฟางแห้งแล้วแต่ดินในนายังไม่แห้งนะครับ
อืม
รถคันนี้สามารถลงไปอัดได้เลยแล้วก็ที่สำคัญนะครับออปชั่นก็จะมีตัวนี้นะครับ มีถาด นะครับอันนี้เขาเรียกว่าถาดถาดแบกฟางนะครับ ถาดแบกฟางตัวนี้สามารถบรรจุฟางได้ถึงเจ็ดสิบก้อนนะครับเราก็จะคุยกับเจ้าของนาว่า เจ้าของนาจะให้เราแบกให้ไหมหรือว่าเจ้าของนาจะลงไปขนเอง
อืม
ถ้าดินมันโหลมเจ้าของนาไม่สามารถที่จะขนเองได้เราก็
อืม
มีบริการแบกให้เลยครับก็ขึ้นไปทอยให้
อืม
บนถนนได้เลยหรือว่าบนหัว้นาได้เลยครับ
โอ แปลว่าบริการนี่ทุกระดับเลยแล้วแต่พูดคุยกันเลย
ทุกระดับประทับใจแน่นอนครับผมใช่ครับ
คือจะรอแบบอยู่ที่บ้านเลยก็ได้ใช่ไหมครับโอ้โห
ใช่ครับเพราะว่าเราก็จะมี สำหรับ สำหรับการอัดฟางนะครับมันก็จะมีรถอัดฟางมีรถขนฟาง
อืม
ส่วนรถขนฟางก็แล้วแต่ว่าเจ้าของนาจะใช้บริการของ พี่น้องท่านใด
อ่า
อ่าแล้วก็คุยกันว่าขนเท่าไหร่แล้วก็ก็แล้วแต่ครับตัวนี้
ครับ อ่า แต่ถ้านึกถึงการอัดฟางเนี่ยต้องนึกถึงสามขอการเกษตรให้ได้เลยเจ้าครับ
แน่นอนครับผม
อ่านาแห้งนาลมนาตมนาอะไรลุยได้หมด
ลุยได้หมดเลยครับทุกสภาพพื้นผิวดิน
ต่อไปนี้ ต่อไปนี้การสูญเสียฟางนะครับก็ไม่ใช่ปัญหาแล้ว
ใช่ครับฟางสวยๆไม่ต้องปล่อยไว้ให้โดนน้ำค้างไม่ต้องรอให้โดนฝนนะครับ ฟางแห้งโทรหาสามขอการเกษตรได้เลยครับอัดให้ได้เลย
คันนี้ full option แล้วเนี่ย หมดเงินไปเท่าไหร่ครับผม
ก็ เหยียบเหยียบเก้านะครับเหยียบเก้าเหยียบเก้านะครับประมาณนั้นครับผม
โอ้นะครับ ประมาณเก้าแสนนะครับ
ก็จะเป็นเงินที่เราขายผักบุ้งแก้วขายถั่วงอกนะครับที่เราเก็บมาเรื่อยๆนะครับเก็บมาหลายๆปีแล้วก็
อืม
มันไม่พอนะครับต้องต้องบอกก่อนว่ามันมันไม่มันไม่ได้เยอะขนาดนั้นก็เลยต้อง อาศัยนะครับ พ่อกับแม่ที่ท่านกู้มาให้นะครับกู้มาช่วยเติมตรงนี้นะครับ
อืม ครับ
เพื่อเป็นสิ่งเติมเต็ม
อือ
อ่าอย่างนี้ดีกว่านะครับ
แปลว่าเงินของน้องต้องนี่ก็มีเป็นสองส่วนเนาะจากการรับจ้างอัดฟางอยู่แล้ว
ใช่ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็ทำถั่วงอกนะครับ น้องต้องมีธุรกิจก็คือทำถั่วงอกเนาะส่งตลาดด้วยนะครับผม
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็ที่สำคัญตอนนี้นะครับ ถ้าไม่พูดถึงไม่ได้เลยนี่ ผักบุ้งแก้ว
พี่น้องเราส่วนมากก็จะรู้จักในนามของผักบุ้งแก้วสุรินทร์นะครับผักบุ้งแก้วสุรินทร์ก็เราจะจำหน่ายทั้งยอดและก็ยอดพันธุ์นะครับเราก็
ครับ อืม อืม
เราจะมีจะส่งทั่วประเทศเลยนะครับอ่า
อื
ก็ประมาณนี้ครับ
มนี่นะครับ ก็เป็นแหล่งรายได้นะครับ ที่พยายามเก็บหอมรอมริบมานะครับ ไม่ทราบว่าไอ้ธุรกิจพวกนี้เนี่ย
ใช่ครับ
น้องต้องเก็บตังค์นานไหมครับทำมานานหรือยังกว่าจะเก็บได้ขนาดนี้ครับผม
ก็สองถึงสามปีครับผมอ่าแล้วก็
อื ม
สองถึงสามปีก็เป็นเงินอีกส่วนหนึ่งแต่อีกส่วนหนึ่งก็เป็นพ่อกับแม่นะครับที่กู้
ครับ ครับ
ธนาคารการเกษตรหรือว่าธกสอย่างเงี้ยครับก็มาช่วยเติมเต็มตรงนี้ให้นะครับ
อืมก็ ครับ เพื่อที่จะได้เอาไปรับงานเนาะ
ใช่ครับก็เป็น
ต่อไปในฤดูกาลหน้า
ครับผมมีคำหนึ่งที่จะบอกว่าเราเป็นเกษตรกรตัวเล็กก็จริงแต่ว่าถ้าเราไม่มีเล็บมีเขี้ยวนะครับเราจะไม่สามารถสู้คนอื่นได้เลย
โอ้โหนะครับ
นะครับ
นี่ก็เลยเป็นอ่าไอเดียเป็นการกระตุ้นให้ตัวเองนะครับ พยายามอ่าฝึกพัฒนาศักยภาพตัวเองให้มากขึ้นเหนือจากคู่แข่งเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับตอนนี้นะครับมันเป็นช่วงฤดูกาลของการเก็บเกี่ยวนาปีไอ้นาปังรอบสองนะครับ
อืม
รอบสองนี้ก็จะเก็บเกี่ยวได้สิ้นเดือนนี้ถึงกลางกลางเดือนหน้านะครับและจากนั้นก็อาจจะต้อง
อืม
รอนาปีออก
อืม
อ่านะครับก็คือไปปลายปี
อืม
นะครับตอนนั้นก็จะชัดเจนหน่อยนะครับแต่ตอนนี้ก็เราก็เก็บเก็บรายย่อยไปก่อน
อืม ไอ้นะครับผมเอาถ้าเพื่อนๆพี่น้องของเรานะครับ
นะครับ
ได้ดูคลิปนี้แล้วนะครับ แล้วสนใจอยากจะอัดฟาง อยาก จะได้ฟางสวยๆนะครับ ไม่ต้องเสียฟางอีกแล้วนะครับ จะติดต่อน้องต้องได้ช่องทางไหนบ้างครับ
ก็ช่องทางการต่อติดติดต่อนะครับก็จะมีเบอร์โทรนะครับศูนย์ หก สอง เก้า สี่ หก ห้า หนึ่ง สี่ เก้านะครับถ้าเป็นเพจก็ทักแชทได้เลยที่เพจสามขอการเกษตรนะครับ
อ้าวแล้วพื้นที่ให้บริการนะครับ น้องยักษ์เขียวเนี่ยจะออกไปตะลุยตรงไหนแถวไหนได้บ้างครับ
นะครับพื้นที่ในการให้บริการก็จะอยู่ส่วนมากผมจะเน้นในตัว ตำบลก่อนนะครับ
อือฮึ
อ่าเริ่มตั้งแต่หมู่บ้านตำบล
อือฮึ อืม
แล้วก็ไปจนถึงอำเภอนะครับแต่ว่า
อือฮึ
ในอนาคตอาจจะลามไปถึงตัวจังหวัดอ่าระดับจังหวัด
อือฮึ ครับ
อย่างนี้ได้นะครับ
ก็คือแถวในบริเวณสีขอนี่คือรับหมด
ใช่ครับเราได้หมดเลย
ครับรับแถวอ่าอำเภอก่อนเนาะ
นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมีทีมนายหน้านะครับ ให้บริการอยู่นะครับ ทีมนายหน้าก็จะเข้าไปประสานงานให้อย่างเงี้ยครับ
อ่าฮะ
ครับผม
นี่นะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับ คนไหนที่ทำนานะครับ แล้วก็เห็นความสำคัญที่จำเป็นต้องเก็บฟางเนาะเพื่อไว้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายในหน้าแล้งนะครับ
ครับผม
ในหน้านาเนาะต่อไปเนี่ยก็ติดต่อน้องต้องได้เลยนะครับ
ครับ
แล้วฝากอีกนิดนึงนะครับสำหรับคนที่ต้องการพันธุ์ผักบุ้งแก้วแล้วก็ถั่วงอกนะครับ เนี่ยก็ติดต่อช่องทางที่ให้ไว้เมื่อกี้ได้เลยใช่ไหมครับผม
ได้เลยครับ เป็นช่องทางเดียวกันหมดเลยครับไม่ว่าจะเป็นพันธุ์ผักบุ้งแก้วนะครับ
อื ม
ที่พี่น้องต่างจังหวัดต้องการก็สามารถทักแชทเข้ามาได้เหมือนเดิมนะครับอ่า
ครับ
ครับผม
ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอบคุณน้องต้องมากเลยนะครับ ที่ให้โอกาสนะครับเกษตรเซราะกราวได้มาร่วมแสดงความยินดีนะครับ แล้วก็เอานวัตกรรมใหม่ๆ มาแบ่งพี่แบ่งน้องเราดูนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ